หลังจากที่เคยแนะนำส่วนขยายของ browser Google Chrome นั่นก็คือ Awesome Screenshot ซึ่งเป็น extension ที่ใช้สำหรับจับภาพหน้าจอของเว็บเพจต่างๆ เก็บเอาไว้เป็นรูปภาพ และในคลิปนี้ก็จะดูอีกคุณลักษณะหนึ่งของ extension ตัวนี้นั่นก็คือ หลังจากที่จับภาพไปแล้วเราสามารถจะอัปโหลดภาพนี้ไปไว้ที่ Google Drive จากนั้นเราก็นำ URL ของภาพนี้ไปแชร์ใน webboard หรือว่า social media ต่างๆได้ เปิดไปยังหน้าเว็บเพจที่ต้องการแล้วก็คลิกไปที่ส่วนขยาย เลือกจับภาพหน้าจอในส่วนที่ต้องการ แล้วคลิก Capture ตกแต่งภาพให้เรียบร้อยแล้วก็คลิกปุ่ม Done จากนั้นให้คลิกไปที่ On Google Drive ในกรณีที่ยังไม่เคยป้อนข้อมูลของ Google เลย มันก็จะมีช่องให้ป้อน อย่างในตัวอย่างนี้ผมก็เคยป้อนไปแล้วเมื่อคลิกไป มันก็จะมีช่องให้ป้อนชื่อของภาพ จากนั้นก็คลิกปุ่ม Save มันก็จะอัปโหลดรูปภาพนี้ไปไว้ที่ Google Drive หลังจากที่อัปโหลดเสร็จแล้วมันก็จะมี URL ของรูปภาพนั้นให้เราคัดลอก แล้วก็ไปเพจใน social media webboard หรือว่าอาจจะเปิดดูใน browser ก็ได้ เราก็จะเห็นภาพที่เราได้จับมาแล้วก็อัปโหลดไปไว้ที่ Google Drive ซึ่งเราสามารถจะนำไปใช้ในที่ต่างๆได้ เมื่อต้องการจะดูภาพแบบชัด 100% ก็คลิกไปที่ 100% ภาพนั้นก็จะชัด นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการใช้ส่วนขยาย มาช่วยให้การใช้งานคอมพิวเตอร์ของเรานั้นสะดวกมากขึ้น